เนี่ยคุณผู้ชมหลังจากที่ตอนนี้ก็จะมีการเตรียมจัดตั้งรัฐบาลกันแล้วเนี่ยนะคะโดยเฉพาะหลายนโยบายคุณผู้ชมมีนโยบายค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาทต่อวันจบปริญญาตรีเงินเดือนเริ่มต้น สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะแล้วก็เรื่องของรถไฟฟ้าในกรุงเทพ ยี่สิบ บาทตลอดสาย
อืม
สามนโยบายนี้ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ แต่ที่ทำได้ทันทีคือลดราคาน้ำมันก๊าซหุงต้มแล้วก็ค่าไฟรวมไปถึงนโยบายหาเสียงของพรรคเพื่อไทยที่ถูกจับตากันมากเป็นพิเศษนั่นก็คือเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
โอ้โห นี่คนเขาพูดถึงกัน
ถูกต้อง
ทั่วบ้านทั่วเมือง
ทั่วบ้านทั่วเมืองเลยเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะเข้าอะไรอย่างนี้แต่คนไทยมีการโพสต์ทวงถามนะคะเมื่อไหร่จะได้รับนะคะมีเงื่อนไขอะไรยังไงบ้างแต่ประเด็นสำคัญที่หลายฝ่ายกังวลคือเงินที่ต้องใช้ทั้งหมดกว่า
อืม
ห้าแสนล้านบาทจะนำมาจากไหนนี่แหละค่ะคือคำถามคุณผู้ชมคะนโยบายนี้นะคะคณะกรรมการเศรษฐกิจของเพื่อไทยเขายืนยันว่าเงินดิจิทัล
ครับ
หนึ่งหมื่น บาทนั้นรัฐบาลใหม่คาดว่าจะแจกได้เร็วสุดคือเมษาปีหน้าค่ะปีหกเจ็ดแล้วก็ย้ำว่าประชาชนไม่ต้องลงทะเบียนใดๆทั้งสิ้นฉะนั้นคุณผู้ชมขาฝากเตือนสักนิดหนึ่ง
อืม
ถ้าใครจะมาแอบอ้างบอกว่าอ้าวโหลดแอปโหลดแอป แอปเพื่อที่จะรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทโหลดเลยตอนนี้นะถ้านับจากนี้คุณผู้ชมอย่าไปหลงเชื่อนะคะ
อืม
ตอนนี้เห็นบอกว่ามีหลายแอปมากๆเลยที่หลอกลวงเนี่ย
ครับ
และแอปหน้าตาแบบเนี้ย
เออพวกนี้
เพื่อที่จะรอรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทโหลดเลยโหลดเลยหารู้ไหมพอโหลดไปแล้วคุณผู้ชมอาจจะสูญเสียเงินในบัญชีของท่านได้
ฮะ
เพราะมันจะให้เราใส่ข้อมูลส่วนตัวไปต่างๆนานา
อืม
เลขบัญชีอะไรเงี้ยฮะระวังคุณผู้ชมอันนี้เตือน
โอ้หลายแอปเลยเหรอเนี่ย
หลายแอปเลยตอนนี้
โอ้โห
นะคะให้ลงทะเบียนเติมเงินดิจิตอลอย่างนั้นอย่างนี้นะคะนอกจากนี้ยังมีการส่ง เอส เอ็ม เอส ด้วยเอออันนี้น่าสนใจใครได้ เอส เอ็ม เอส ผ่านมือถือแล้วมันก็จะแปะลิงก์ว่าเดี๋ยวเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทจะเข้าให้กดลิงก์เข้าไปแบบนี้คุณผู้ชมให้จำไว้เลยนะคะว่าโครงการนี้มันจะเริ่มปีหน้าเมษาถ้าใครได้รับลิงก์แบบนี้นั่นคือมิจฉาชีพถ้าคุณโหลดไปปั๊บถูกดูดเงินแน่นอน
อืม ครับ
อย่าหลงกดเข้าไปเชียวนะคะเพราะนายกเพิ่งได้รับโปรดเกล้าถูกไหม
อืม
และก็ยังไม่ได้ตั้งคอรอมอเลยฉะนั้นนโยบายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทยังไม่เกิดขึ้นแน่นอนและคุณสนคุณสมบัติเอ่ยขั้นตอนเงื่อนไขต่างๆอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเพื่อความเหมาะสมดังนั้นเอามาฝากเตือนคุณผู้ชมไว้นะคะ
ครับ จริงๆต้องรอเพราะว่างบประมาณที่จะถ้ามาใช้ตรงนี้นะนโยบายเนี้ยว่ากันว่าต้องใช้งบรวมๆเนี่ยห้าแสนหกหมื่นล้าน
อ่า โอ้มหาศาล
แล้วจะต้องไปดึงงบจากตรงนู้นตรงนี้ก็ไม่ได้นะเพราะว่างบแต่ละพื้นแต่ละกระทรวงแต่ละหน่วยงานเนี่ยเขาก็ต้องมีภาระค่าใช้จ่ายในการไปตัดงบก็จะลำบากนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยถกเถียงกันก่อนจะเลือกตั้งอยู่แล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ไอ้เรื่องหนึ่งนโยบายเงิน หนึ่งหมื่น บาทแบบนี้แต่สุดท้ายเพื่อไทยคงต้องเดินแหละเพราะถือว่าเป็นนโยบายหาเสียงหลักทางสำนักงบประมาณบอกว่านี่ก็ทำได้แต่ ก็ต้องหาเม็ดเงินเพิ่มเติมอ่ะ
ค่ะ
จะเอามาจากส่วนไหนก็เดี๋ยวรอรัฐบาลใหม่เข้ามานะครับรวมถึงเรื่องของการพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปีหกเจ็ดด้วย
ค่ะ
ที่ก็ต้องเร่งแล้วหลังจากครม.ชุดใหม่เข้ามาต้องนำเสนอที่ประชุมครม.แต่ทางสำนักงบบอกตอนนี้ไม่ราชการไม่ต้องห่วง
ค่ะ
ก็ยังพอที่จะสามารถที่จะใช้เงินต่างๆได้นะครับเขาจะมีวิธีการทางด้านการงบประมาณอยู่นะครับ
ค่ะ
คน เราไปลงสำรวจความคิดเห็นคนเป็นยังไงบ้างฮะ
ใช่ไปถามประชาชนเกี่ยวกับนโยบายนะคะไปที่ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตในจังหวัดอุทัยธานีสักนิดหนึ่งค่ะไปเจอเจ้าของร้านคุณยุพาวดีแซ่จิวบอกว่าตอนนี้เจ้าของธุรกิจและผู้ซื้อกำลังสับสนค่ะกับเงื่อนไขของผู้ที่จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท ส่วนในเรื่องของระยะทาง สี่ กิโลเมตรที่กำหนดมาให้ใช้ก็หาร้านค้าลำบากอย่างในจังหวัดอุทัยธานีเนี่ยร้านค้าเขามีน้อยถูกไหมคะเป็นจังหวัดเล็กๆชาวบ้านก็ไม่ค่อยอยากจะใช้ซื้อของแถวบ้านแต่อยากจะไปซื้อในเมืองมากกว่าอันนี้ความเห็นของเจ้าของร้าน
อืม ครับ อืม
อืม
ที่คนกำลังกังวลนอกจากว่าจะได้ไม่ได้แล้วเนี่ยไอ้เรื่องของรัศมีในการใช้
ใช่ค่ะ
ดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยนะ
ถูกต้องว่าจะอยู่ในเส้นทางกี่กิโลเมตรอะไร
เออ ต้องกลับบ้านหรือเปล่าตามภูมิลำเนาอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ ตอนนี้เงื่อนไขยังไม่ชัดเจน
ยังฮะผมว่าต้องปรับอีกเยอะ
ค่ะ ใช่
นะฮะเขาบอกเดือนอะไรนะปีหน้า
เมษาปีหน้าปีหกเจ็ดเลยคุณผู้ชม
มาใช้ช่วงสงกรานต์พอดีเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
<laughs> รอติดตามดูแล้วกันคุณผู้ชมครับ
มิจฉาชีพเยอะต้องระวัง